สวัสดีครับ วันนี้เรามากระจายไข่กบกันนะครับ พอดีเมื่อคืนผมเอาลงเพาะแล้วก็ได้ไข่แล้วนะครับ ตักมาแล้วก็จะกระจายในบ่อนะครับ ถ้าเรากระจายได้ดีอัตราการฟักตัวของเขา จะดีนะครับ ถ้าเป็นกระจุกกระจุก มันจะเน่าแล้วมันจะเสีย มันไม่ค่อยฟักเป็นตัวนะครับ เราก็เตรียมน้ำในบ่อไว้แล้วนะครับ เตรียมได้สัก 5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรา มากระจายกัน เดี๋ยวมาดูบ่อนี้ด้วย บ่อนี้เราก็กระจายแล้วนะครับ กำลังกระจายอยู่นะครับ เนี่ยมันเป็นกระจุกกระจุกอย่างเงี้ย เราต้องกระจายให้มันเต็มบ่อนะครับ ไม่งั้นไข่มันจะเสียนะครับ เปอร์เซ็นต์การฟักตัวมันจะน้อย อันนี้ก็ลูกออส20 กว่าวันนะครับ กำลังขึ้นแพหางเขากำลังหดนะครับ นี่ก็กำลังขึ้นแพนะครับผม ขาหลังเขางอกนะครับเขารอขาหน้ากำลังงอกแล้วงอกแล้วก็ขึ้นแพครับขึ้นบก ครับวันนี้ก็พามาดู การกระจายไข่กบนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ